สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะฮะวันนี้ทุกคนครับผมจะพาทุกคนนะมาดูนะครับสิ่งก่อสร้างจะเรียกว่าสิ่งก่อสร้างไหมสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับจนถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมสร้างอะไรวันนี้นะก็เป็นอากาศที่ช่วงหนาวๆมาทุกคนแบบปลูกอะไรก็งามใครอยากกินอะไรก็สามารถปลูกได้เลยนะนะใครอยากที่จะรู้ว่ามันปลูกอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมจะได้แบบแนะนำหรือผมจะเอาไปทำคอนเทนต์แล้วก็แนะนำให้กับทุกคนสมาชิกทุกคนที่มาดูผมเป็น เอฟ ซี นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่ทั้งแชร์ทั้งดูนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมทำอะไรนะครับวันนี้พิเศษมากๆนะครับไปไปดู สิ่งประดิษฐ์ที่ผมว่านี้ก็คือนี่ฮะทุกคนนะครับเป็นตะข่ายไนล่อนนะฮะที่ผมใช้ทำเป็นค้างถั่วฝักยาวแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแตงกวาเดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของค้างถั่วฝักยาวกันก่อนนะฮะค้างถั่วฝักยาวนะฮะที่ผมนำมาใช้นะครับคือเป็นตะข่ายที่ทำจากไนล่อนอันนี้ก็จะเป็นอ่าครั้งที่สองนะครับที่ผมนำมาใช้นะครับตอนแรกผมก็นำไปปลูกถั่วฝักยาวเช่นกันนะครับแต่ผมเพิ่งย้ายมาจากตรงนู้นนะฮะยังไงก็อาจจะเห็นต้นคลิปนะครับที่ผมทำการนำมา รีไซเคิลนะครับดึงพวกนี่ครับพวกต้น ถั่วที่ชุดก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็นำออกนำออกแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับยังสวยเลยฮะนอกจากเราจะทำขาดเองนะฮะมันคือมันทนแดดทนฝนมากๆนะครับตัวนี้ มาดูรายละเอียดของตัวตะข่ายที่ผมนำมาเป็นค้างถั่วฝักยาวตรงนี้นะฮะตะข่ายตัวนี้นะครับทำมาจากไนล่อนนะครับความสูงของตะข่ายอยู่ที่สองเมตรนะฮะความยาวนะครับความยาวที่ซื้อมานะครับก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เหลือๆทั้งนั้นนะฮะคือสามารถที่จะใช้ได้อีกหลายงานเลยหนึ่งร้อยเมตรนะครับขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับก็เมตรละสิบบาทเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้หลายงานเลยนะครับส่วนการทำค้างตรงนี้นะครับก็จะมีการลงทุนเพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นอ่ะข้างบนนะฮะก็จะเป็นโอ้ย <laughs> ด้านบนนะฮะก็จะเป็นเชือกวัวนะครับก็ซื้อมาไม่แน่ใจว่าแต่ละพื้นที่อาจจะขายถูกขายแพงนะฮะส่วนด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นเชือกฟางก็ได้นะครับก็ประหยัดงบลงไปอีกนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากทนๆนะครับฝั่งนี้ก็คือผมใช้เป็นเชือกวัวทั้งหมดเลยนะครับแต่ลดไซส์ลงใหม่นิดหนึ่งนะครับก็จะประหยัดนะครับอันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็จะทนหน่อยนะครับแต่ถ้าเชือกฟางอาจจะมีสิทธิ์ที่จะขาดได้นี่ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะครับที่ผมนำมาทำการทำค้างถั่วฝักยาวตรงนี้นะครับทั้งสองเลยนะครับแล้วหลายคนคงสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมไม่วางตรงกลางนะครับผมไม่วางตรงกลางแถวเลยนะครับเพราะว่าตะข่ายตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราวางลงไปแล้วเนี่ยตอนที่เราดึงเนี่ยตัวตะข่ายตรงช่องเนี่ยมันจะไปเกาะ ในใบถั่วนะครับพอเกาะใบถั่วปุ๊บมันจะดึงทำให้ ต้นถั่วเนี่ยหรือใบเนี่ยฉีกขาดได้นะครับก็จะได้รับความเสียหายนะฮะผมก็เลยวางไว้ข้างๆเลยนะครับเพราะว่ามันผิดพลาดตั้งแต่ผมทำการปลูกแล้วนะครับที่จริงอ่ะเราปลูกลงไปแล้วเนี่ยควรที่จะทำตะข่ายทันทีนะครับอย่าปล่อยให้มันโตขนาดนี้นะครับนี่ก็คือมันก็จะลำบากตอนที่วางตะข่ายนั่นแหละทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะครับเราก็ทำแบบค่อยๆทำไปนะครับก็ก็วางได้นะครับถ้าวางได้แต่ผมแบบกลัวมันจะแบบโดนจริงนะเพราะผมเคยโดนแล้วมันจะมีปัญหามากนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยไม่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 ต้องอะไรมากนะครับเอาข้างๆนี่แหละนะให้มันเราค่อยปัดให้มันขึ้นปัดให้มันขึ้นปัดให้มันขึ้นนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ชวบนะครับตะข่ายก็จะแปลกๆหน่อยที่จริงตะข่ายตัวนี้มันจะใช้สำหรับในการไปทำรั้วนะครับกั้นพวกไก่พวก หมาอะไรต่างๆนะครับนี่คือคุณสมบัติของมันนะครับแต่ผมนำมาใช้ให้เป็นค้างตัวแตงกวานะครับเพราะว่าอะไรคือคือผมประยุกต์ใช้ที่จริงมันมันควรจะเป็นตะข่ายแบบนี้แหละนะครับแต่คือเป็นตัวตะข่ายตัวเตี้ยนะครับแต่คือพอดีผมในสวนผมไม่มีผมก็เลยประยุกต์ใช้นะครับนะครับซึ่งตะข่ายตัวนี้นะครับก็จะขายเป็นม้วนนะครับม้วนละสามสิบเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับซึ่งตัวตะข่ายตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทสามารถสั่งซื้อพวกตามเว็บออนไลน์นะครับหรือตามแอปพลิเคชัน Shopee Lazada อะไรต่างๆนะครับก็สามารถหาซื้อง่ายๆนะครับส่งถึงบ้านเลยก็วิธีการทำของผมนะครับผมก็ปักหลักนะครับปักหลักนะก็ทำการ นำไม้ไผ่นะครับมาผูกนะครับผูกแบบนี้ตามตามเสาที่เราปักนะครับจากนั้นผมก็เอาตะข่ายตัวนี้นะครับมามาผูกนะครับมาผูกก็ประมาณนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับตอนที่ ตัวต้นแตงกวาใหญ่เนี่ยมันก็จะดึงไม่ค่อยมันจะไม่ไม่หย่อนนะครับมันจะไม่หย่อนแต่ถ้าเกิดเราใช้เชือกเนี่ยมันจะหย่อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะหาได้นะบางคนคือหาตัวไม้ไผ่ไม่ได้ก็อาจจะใช้พวกเชือกนะครับพวกเชือกอะไรก็ได้นะครับแต่ต้องดึงตึงๆหน่อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเคยชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับวิถีไทยบ้านนะครับเดี๋ยวอยากให้ผมรีวิวอะไรอยากให้ผมทำอะไรนะครับปลูกอะไรไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจนะครับสวนผักปลอดสารพิษนายนิวัฒน์หรือ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับนายนิวัฒน์แก้วดีนะครับยังไงก็ไปพูดคุยกันนะเกี่ยวกับการปลูกผักอะไรต่างๆนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ